เปลี่ยนในสองวันนี้ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ให้ช่วยกันเขียนที่เป็นน้องเวลาทำงานแล้วคุยกันเนี่ย เวทีที่เป็นทางการก็มักจะคุยกันเล็กๆน้อยๆแนะนำจากพื้นที่ครูทั้งหลายนะครับ หลังจากที่ไปร่วมแลกเปลี่ยนกันในพื้นที่นะครับ พรุ่งนี้เราแลกเปลี่ยนจุดที่สองเสร็จประมาณเที่ยงรับอาหารเที่ยงในพื้นที่เสร็จกิจกรรมในชุมชนเนี่ยก็เลยจะถือโอกาสทุกท่านเนี่ยมาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็ครับเราความเป็นมาของเครือข่ายแต่ละมี ทีมที่หนึ่งกับทีมที่สองเนี่ยจะอยู่ในจังหวัดกระบี่ ไม่ทราบมีมีเตรียมเตรียมกันมาบ้างไหมครับ ก็ช่วงนี้ก็ยั่งยืนหรือว่าดีขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรที่คิดว่าเป็นประเด็นที่เราอาจจะไม่สะดวกในบางส่วนในบางเรื่องนะครับ อันนี้ก็ขออภัยไว้ก่อน อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะโอกาสให้ให้สำเร็จความคาดหวังนั้นไหม สำหรับทีมที่เข้ามาเมื่อเช้าทีมแรก หลายคนแบบไม่เคยมานอนด้วยกันมาพัก เพราะว่า